สำหรับวันนี้นะครับ จะมาดูเจ้าตะเกียงเปลวเทียนนะครับ ของ Coleman นะครับ IL lumiere lantern Indigo นะครับ ก็เป็นตะเกียงเปลวเทียนที่กำลังฮิตนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวล็อตใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาแกะดูภายในกันนะครับ ก็ภายในกล่องจะมีคู่มือด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ด้านในมีอะไรมั่ง เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็จะมีบอกพวกวิธีจุดด้วยนะครับ วิธีใส่ตัวตะเกียงนะครับ เข้ากับแก๊สซาลาเปานะครับ ตัวนี้จะใช้แก๊สซาลาเปานะครับ จะใช้ไซส์ไหนก็ได้นะครับ มีสองร้อยสามสิบก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีวิธีในการปรับนะครับ ต่างๆนะครับ ก็มีวิธีถอดตัวโป๊ะด้วยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นโป๊ะบางนะครับ ค่อนข้างจะบางนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการแตกนะครับ ก็ดูด้านของเคสนะครับ เป็นเคสพลาสติกนะครับ อย่างดีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแบบพลาสติกเหนียวนะครับ ก็ทนแรงกระแทกแน่นอนครับ ก็ตรงนี้เปิดนะครับ กดแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นด้านในนี่นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ กันกระแทกได้ดีแน่นอน นี่นะครับ มาดูเจ้าตัวตะเกียงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอกวิธีในการ ใส่ตัวตะเกียงเข้ากับตัวแก๊สซาลาเปานะครับ ว่า ห้ามจับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนห้ามนะครับ ให้จับในส่วนของตัวนี้ นะครับ เป็นลวดลายสวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ตัวด้านใน ก็จุดนี้จะมีโลโก้นะครับ เป็นลาย Indigo นะครับ ก็ตัวนี้อ๋อตัวนี้ เป็นแผ่นติดเฉยๆนะครับ เป็นเป็นเหมือนแผ่นเพจ แผ่นเพจติดเฉยๆนะครับ จุดนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ความแรง นี่นะครับ นี่นะครับ จะใส่แบบหมุนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ ผมจะใช้แบบนี้นะครับนี่ ใส่แบบนี้ ง่ายกว่านะครับหมุนนะครับ นี่นะครับ นี่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องจับ ตัวนี้หมุนนะครับ ปลอดภัยกว่านะครับ อ่าได้แล้วครับ เรียบร้อย ก็ พอตึงมือนะครับ ได้แล้วนะครับ โอเคก็ แกะตัวนี้ออกด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เหล็กโลหะนะครับตัวนี้โลหะตัวนี้พลาสติกนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองจุดกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในช่องช่องรูนี้นะครับ จุดนี้เลย นี่นะครับแค่นี้ ก็ มาปรับ ความแรงของเปลวไฟแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ปรับขึ้นเยอะก็ตัวนี้ก็จะดำเร็วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเขม่า เขม่าเป็นคราบเขม่าดำๆนะครับ ก็ให้อยู่ระดับกลางๆก็สวยแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สวย สวยเพราะตัวโปะนะครับ โปะมันมีลาย มันทำให้ดูแบบไฟ สวยนะครับ ถ้าเป็นแบบเรียบๆก็คือแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็คือ สวยที่โปะนะครับ นี่นะครับ ปิดไฟแสงเปลวเทียน เป็นแสง อบอุ่นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่ว่า เป็นแสงที่ คลาสสิกนะครับ อันนี้ปรับนะครับมาสูงไปนะครับ อย่างนี้ก็ก็จะจ้าขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็ระดับกลางๆนั่งอ่านหนังสือเห็นนะครับ ตัวล็อตใหม่นะครับ ตัวปรับตัวนี้จะเล็กลงนะครับ นี่นะครับ ตัวล็อตเก่าก็จะใหญ่ ขึ้นมา เท่านึงนะครับ พอมาล็อตใหม่เล็กลงไปเลยนะครับล็อตใหม่ ก็ เป็นอันจบการรีวิวนะครับ ตะเกียงเปลวเทียนนะครับ จาก Coleman lumiere Indigo นะครับ จบการรีวิวครับ